สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชิมร้านน้องแนนอาหารป่านะครับ อยู่ที่อยุธยาบางปะหันนะครับ เส้นขาเข้ากรุงเทพนะครับ ถนน 347 นะครับ ทางเข้าร้านก็จะเห็นป้ายเป็นโรงเรียนวัดศรีโพเลยนะครับ ขับเข้าไปนะครับ ตรงไปนะครับ สักประมาณเราก็จะเห็น 3 แยกนะครับ พอเจอ 3 แยกให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปสักประมาณ 100 เมตร ก็จะเจอกับป้ายเลยนะครับ นี่ครับน้องแนนอาหารป่านะครับ อยู่ติดคลองนะครับ แล้วก็ข้างๆนี่เป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับ นี่ครับทางเข้าร้านนะครับ มีที่จอดรถหลังร้านนะครับ ก็คือจอดได้หลายคันเลยครับ บรรยากาศร้านก็ร่มรื่นดีนะครับ ผมเป็นบรรยากาศข้างๆทุ่งนานะครับ ลมเย็นบรรยากาศดีมากครับผม พอเข้าไปในร้านก็จะมีทั้งโซนห้องคาราโอเกะนะครับ แล้วก็เป็นซุ้มนะครับ นั่งติดบรรยากาศดีๆ นี่ครับ เป็นข้าวนาปังนะครับ บรรยากาศแบบบ้านนอกเราอะครับบรรยากาศดีเลย พอถึงร้านผมก็สั่งมาเลยครับ เมนูต้มยำปลาคังนะครับ นี่หน้าตา สีสันก็น่าจะแซ่บดีนะครับ ตรงนี้ราคา 250 บาทนะครับ แล้วก็ฉู่ฉี่ปลาหมอนะครับ ตรงนี้ราคาประมาณ 200 บาทนะครับตำกุ้งสดนะครับอันนี้ 150 บาทนะครับผมวันนี้หน้าตาผมก็จะไม่ค่อยสดใสนะครับเพราะยังไม่ได้นอนเลยครับไปเจอพี่ชายมาก็จัดหนักกันนะครับเหลืออีกหนึ่งเมนูก็คือผัดเผ็ดปลาไหลของเรานะครับ น้องแนนอาหารป่าครับ ต้มยำปลาคัง นี่ ร้านนี้นะผมน่าจะตามหม่อมถนัดแดกมานะถ้าผมจำไม่ผิด นัว อันนี้200 2 ถึง 220หน้าตาผมก็ไม่ค่อยสดชื่นนะครับ แห้งๆ ฉู่ฉี่ปลาหมอ มาดูกันอันนี้ก็เป็นการกินของผมครั้งแรกเหมือนกันเมนูนี้ แต่ดูเครื่องเขามันเข้มมากข้นมาก รสชาติเข้มข้น กลมกล่อม อันนี้200ปลาหมอตัวใหญ่3ตัวครับ ส้มตำกุ้งสดอันนี้ก็ มาดูผมชิมให้ดู อร่อยเลย3รสนะเปรี้ยวหวานเค็มนิดๆ ดูบรรยากาศครับ ติดทุ่งนา คิดถึงบ้านเลย มาแล้วครับ เมนูเด็ดครับ เมนูชอบผมเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าจะอร่อยแค่ไหนครับ ผัดเผ็ดปลาไหลราคาตรงนี้อยู่ที่ 180 บาทนะครับ แล้วก็ตามด้วยผัดเผ็ดงูเห่านะครับ พี่เขาฝากซื้อนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปฝากเขาที่กรุงเทพนะครับ ราคา 250 บาทครับผม มาครับ ซิมเบิง ผัดเผ็ดปลาไหล น่ากินมาก ของชอบผม สีสัน ขอเปล่าๆ ก่อนเลย ของแท้ครับ ดี นัวๆ อร่อยครับ น้องแนนอาหารป่า